สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องราวที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับ เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเอกสารหลุดละกันนะครับผมที่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยบอกเอาไว้ก่อนว่าหลุดมาจาก Twitter นะครับเป็นเอกสารของทหารรัสเซียที่อยู่ในเคอร์ซันนั่นเองครับเคอร์ซันนะตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นเมืองในยูเครนที่ทางรัสเซียเนี่ยยังคงตรึงกำลังเอาไว้ได้อยู่นะครับผมซึ่งหมายตรงนี้เองเนี่ยมีอะไรที่น่าตกใจมากๆเลย มีข้ออยู่ 5 ข้อก็จริงนะครับแต่มี1ข้อเนี่ยที่ถ้าเราคิดในแง่ลบเนี่ยมันจะหดหู่มากๆเลย ถ้าคิดในแง่บวกเนี่ยอาจจะพอคิดดีได้หน่อยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยใครจะรู้เลยครับสงครามมันโหดร้ายมากๆ แล้วพอเกิดสงครามเต็มรูปแบบแบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนโลกของเราเนี่ยย้อนกลับเวลาไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เลยถูกไหมแบบว่าความโหดร้ายความดิบเถื่อนของสงครามเนี่ยมันได้ทำให้โลกทั้งใบได้เห็นเลยอะหลังจากที่คนยุคเราคนยุคผมอย่างเงี้ยไม่เคยได้เห็นหรอกว่าความโหดร้ายของสงครามเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าหลายๆที่บนโลกจะมีสงครามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Middle East หรือว่าที่อื่นก็ตามแต่เนี่ยแต่โลกอะไม่ได้ค่อยให้ความสนใจไปเท่าไหร่แต่พอเกิดสงครามยูเครนรัสเซียขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสงครามที่โลกให้ความสนใจเยอะมากๆเลยแล้วเราก็ได้เห็นความโหดร้ายของสงครามขึ้นจริงๆแต่บอกไว้เลยว่ามันยังมีความโหดร้ายอีกมากมายที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้นะครับและดูเหมือนว่าในหมายนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่โชว์ให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหมายนี้นั้นมันบอกอะไรกันบ้างและหมายนี้มาจากใครสั่งใครกันหมายนี้นะครับผมเป็นหมายที่ออกโดยผบ.แห่งภูมิภาคเคอร์ซันนั่นเองนะครับก็คือคนคุมเคอร์ซันนั่นแหละออกมาในวันที่5กันยานะครับผมตอนนี้วันที่25แล้วก็ออกมา20วันแล้วนะครับโดยหมายนี้เนี่ยมีกำหนดให้รายงานอยู่วันที่19นะครับผมก็คือผ่านมาแล้วนั่นเองหมายนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีข้อทั้งหมด5ข้อนะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีจุดประสงค์เพื่ออะไรหมายนี้นะครับผมมีจุดประสงค์เพื่อยกขวัญกำลังใจก็คือเพิ่มกำลังใจให้กับทหารเนี่ยอยากจะสู้ต่อนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทหารก็เป็นคนเหมือนกันถูกไหมพวกเขาก็มีท้อมีเหนื่อยบ้างเหมือนกันนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยนะครับผมกระตือรือร้นแล้วก็อยากจะต่อสู้มากขึ้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน5ข้อนี้มีอะไรกันบ้างข้อที่1นะครับผมผู้บังคับกองพันหรือกองร้อยต้องรักษาความพร้อมการรบอย่างต่อเนื่องแปลว่าให้ทหารพร้อมรบตลอดแล้วจากนั้นเตรียมทหารเพื่อความสำเร็จของภารกิจและให้จัดเตรียมสถานที่สำหรับสันทนาการเอาไว้ก็คือให้มีที่เอาไว้ผ่อนคลายกันบ้างนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเครียดเกินไปแล้วไม่อยากรบไม่มีใจจะสู้เนาะจากนั้นเองข้อที่2นะครับผมให้สัสดีนั้นคัดเลือกผู้หญิงมารับหน้าที่ในกองทัพแบบเต็มเวลาโดยไม่ต้องฝึกทหารนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวแต่ตรงนี้เดี๋ยวเอาไปพูดกันอีกทีนึงมาข้อที่3กันต่อเลยดีกว่านะครับข้อที่3เนี่ยให้คิดมาตรการป้องกันการบาดเจ็บและชีวิตของกำลังพลจากการโจมตีของยูเครนนะครับก็เรียกได้ว่าให้ป้องกันตัวเองแหละไม่ให้ตายนะครับผมเนี่ยเข้าใจได้จากนั้นข้อ4นะครับให้รายงานความคืบหน้าคำสั่งนี้นะครับผมในเวลาเที่ยงของวันที่19กันยายน 022 และจากนั้นนะครับผมข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับดำเนินการนี้ให้ขึ้นตรงกับรองผบ.ของภูมิภาคเคอร์ซันในทันทีก็คือให้แจ้งโดยตรงไปเลยตรงนี้เองมีอะไรน่าเป็นห่วงบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าหลักๆเนี่ยอยู่ที่ข้อ2นะครับให้สัสดีเลือกผู้หญิงมารับใช้หน้าที่ในกองทัพแบบเต็มเวลาโดยที่ไม่ต้องฝึกทหารคำว่าไม่ต้องฝึกทหารเนี่ยแหละมันไม่ได้แปลว่าจะเกณฑ์ผู้หญิงมารบเลยนะครับก็คงจะแปลกันออกสินะว่าเขาเกณฑ์ผู้หญิงมาทำอะไรกันนะครับคือถ้าเลือกแบบเอาแบบสมัยก่อนเลยเนี่ยมันก็เอามาเป็นเครื่องบำเรอกามถูกไหมให้ทหารเองเนี่ยได้ผ่อนคลายได้ชิลๆกันแต่นอกจากนี้เองเนี่ยมันก็มีด้านดีๆอื่นๆบ้างนะคือถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยมันจะ dark สุดๆเลยถูกไหมแล้วถามว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นไหมก็พูดตรงๆเลยนะครับว่ามีอย่างแน่นอนแต่ถ้าจะมองในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับมันก็มีอีกมุมนึงที่มันไม่ได้ dark ขนาดนั้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีแบบการเอาทหารหญิงเอาเจ้าหน้าที่หญิงเนี่ยมาช่วยอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำหน้าที่แทนทหารอาสาพยาบาลหรือว่าจะเตรียมศูนย์พักฟื้นนะครับหรือว่าจะเป็นตำแหน่งพวกร้องเพลงปลุกใจอย่างเงี้ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับผมตำแหน่งแบบมาช่วยเช็ดถูรักษาความสะอาดอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับมาช่วยแบบปลอบใจทหารเนี่ยนะครับผมหรือว่าแบบเฮ้ยทหารมาตัวเลอะมาเลยช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาให้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะว่าในคำสั่งเนี่ยมันเขียนไว้แบบคลุมเครือสุดๆเลยว่าจะเอามาทำอะไรถูกไหมไม่ได้ระบุออกมาอย่างชัดเจนนะครับมันก็แปลได้หลายอย่างมากๆเลยและอาจจะแปลไปได้ถึงสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยนะครับผมมันก็มีได้เลยครับเพราะว่าเรื่องในสงครามเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะคอมมอนมากๆในสงครามของโลกที่มันเคยผ่านมาเลยละกันแต่ไม่รู้ว่าในยุคนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะไม่ขอเดาแล้วกันนะครับว่าในความเป็นจริงมันเกิดอะไรขึ้นไว้รอเจอหลักฐานก่อนดีกว่าค่อยมาว่ากันแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญเหมือนกันนะแต่ขอหลักฐานที่มันจะแจ้งกว่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าตรงนี้มารายงานให้ฟังกันก่อนเป็นความรู้แล้วกันว่าตอนนี้มันก็มีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วว่าพื้นที่ทางตอนบนอย่างเงี้ยที่ยูเครนยึดคืนมาได้เนี่ยก็มีการเจอความโหดร้ายมากมายเลยนะครับผมว่าแบบเฮ้ยทางแบบรัสเซียเนี่ยได้ทำอะไรเอาไว้บ้างนะครับก็ถือได้ว่าน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วแล้วก็ขอย้ำกันก่อนจากอีกทีนะครับว่าคลิปนี้เองเนี่ยเราก็ทำมาเพื่อเป็นความรู้นะครับผมไม่ได้จะมาเชียร์ฝั่งไหนหรือไม่ได้จะมาย้ำฝั่งไหนใดๆเลยนะครับก็อยากจะมาโชว์ให้เห็นว่าโลกที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ